สวัสดีครับมื้อนี้ก็เป็นยามมื้อแลงนะครับ ผม มาเมืองมื้อแนวทางของวันที่หนึ่งนะครับเอ้ยสิบหกนะครับ ที่เป็นตัวใดนะครับ ผมปู่เพิ่นเฉลยแล้วครับ ผมมาฟังกันจากช่องเสกพารวยครับผม
อันว่าเก่าเนาะปูว่าแต่ว่าแต่ว่าปูว่า
สวัสดีครับช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับ มื้อนี้ก็สิมาเมือง
ระวังหกเนี่ย
รายชื่อคนร่วมทำบุญกระดิ่งนำปู่นะครับ และทุกบุญที่ปู่เพิ่นได้ทำนะครับ
หกไปเสือพัวเนี่ย
ผม
แต่ว่าหัวซักหัวขวมเนี่ย
ครับ มาเมืองรายชื่อกันครับ
หัวซักหัวขวม
อันนี้มันสั้นเกินไป
มันก็ตีเป็นหกเก้าแล้วหัวซักหัวขวมหัวมันหันเนาะ
แคปหน้าจอไว้ด้วยพี่น้อง เอฟ ซี
หัวซักหัวขวมไหม
แคปหน้าจอไว้นะครับ
หัวซับหัวขวบ
ค่ะมันเป็นหกเก้าแล้วหัวซักหัวขวม
ที่นี่แน่ เจ๊วันมากกว่าได้ก็ห้าเก้า
หาเก้าหกเก้าค่ะ
ห้าเก้าหกเก้า
ครับ
เก้าอยู่
อ่านเด้อพี่น้อง เอฟ ซี
เพราะว่าทะเบียนรถ
แคปหน้าจอไว้ด้วยครับ
ทั้งคุณ
ผู้ใดท่านมีรายชื่อก็ใจเย็นๆนะครับผม
ทะเบียนรถของมันอ่ะ สองสองห้าเก้า
ยังไม่ดูยังไม่หมดนะครับผม
หมู่ว่านจะไปซ้อมแอร์อีกแล้วค่ะแอร์ค่ะห้างอีกแล้วเมื่อวานนี่
ครับผม
โอ้ย สองสองห้า
ครับ
ขาคือ
เก้า
ค่ะ
อ่อนแอแล้วเนาะ
สองสองห้าเก้า
ครับ แคปหน้าจอไว้ด้วยพี่น้องเอฟ
เอาไปจัดมาเราได้ไปเสียตะวันจองเพิ่นไว้แล้ว
ซี
เพิ่นว่าหาเก้าว่ามีท่านไม่มีว่าซั่น
แคปหน้าจอไว้นะครับ
ถ้าลอตเตอรี่ก็ไปเอามาแล้ว
อ่า
ใช่ไหม นี่บ่ได้ตัวนะคะ
นี่สวดเสริมดวงนะครับ เสริมเสริมเรื่องบารมี
จะลงไปเลี้ยงปูอยู่ค่ะ
สงัดคนรู้นะครับผม
เสียบต้นเงินก่อนถ้าจะขึ้นมา
ครับ เสี่ยเอกก็สิได้เอาให้ปู่เพิ่นนะครับ
พี่แด้พี่แด้พี่แด้
นี่ตอนนี้กำลังเสียบต้นเงินนะครับเบิ่งบรรยากาศ
เอาให้พี่เพิ่นเบิ่งว่ามันจัดตัวใดแล้วเนาะ
มันก็เป็นจั่งซั้นต้นเงิน
ครับ เงินมาร่วมบุญนำกันนะครับผม
หนักหลาย หมากดกหลาย
คืออ่อนแอแต่สิบ่ได้มัดอีก
เสี่ยเอกก็สิได้เอามาร่วม
หมากดกหลาย
ทุกอย่างที่ปู่เพิ่นพาเฮ็ดพาทำนะครับผม
ออกงานหลายงานเลย
อืม
ครับ
เออมันมาทางคือ
บัดนี้ไปฟังปู่กันนะครับปู่เพิ่นสิว่าจั่งใดนะครับบัดนี้เนาะ
อันหกถ่ายเนาะอันที่ที่ละนะแล้วเดียวนะ
คร
มันัย่างเราค่ะมันเอาไป
บ ครับ อันนี้ก็ไทบ้านเดียวกันนะครับผม
ได้วันเดียวกัน
ครับ เพิ่นร่วมบุญคือกันครับผม นางเข็มทอง กิตติวัฒนาชัยครับผม ครับ ครับกระดิ่งลูกหินนะครับ
เออนี่
ได้มาแล้วนะครับผม
โอ้
ได้
พี่น้อง
ยงาม
แล้วเด้อค่ะเด้อ
เอฟ ซี
งามงามงาม
กระดิ่งลูกหินเนาะครับ
สวยงาม
แม่ครัวถ้าบูชา
เนาะ
ครับผม
เต็มลูกนี่เท่าไหร่ครับ
ลูกละพันห้า
ลูกละพันห้า
ลูกละพันห้านะครับผม
พันห้า
แต่ว่าถ้าบ่ถึงพันห้ากันแล้วแต่ศรัทธามาร่วม
ได้ค่ะเพราะว่าผู้ละคนก็ห้อยแขนมาผู้ละร้อยเพิ่นบ่บ่มีเนาะ
แม่น ครับตาม
แม่น
อันแม่ครูก็รวบรวมนำนำกันเด้อค่ะเนี่ยได้ครบแล้วค่ะบัดนี้
กำลังศรัทธา ครับผม
เออบัดนี้ก็ ยามนั้นก็สิได้จ่ายค่าอันอิหยังก็เพิ่นหอระฆัง
ครับผม
หอระฆังเพราะว่าก็
สวัสดีอ่อนทะเบียนรถยังก่อน
เอ่อให้ว่าจ่ายรอบสุดท้ายบัดนี้
หกห้าศูนย์
เออสามหกห้าศูนย์นะครับเนาะ
แล้วแล้ว นั่นล่ะ
แคปหน้าจอไว้ด้วยพี่น้องเอฟ
งามเนาะ
ซี
นี่ล่ะมันก็สิ
รายชื่อคนร่วมทำบุญนะครับ
เสียงกังวานดี
เสียงเสียงกล้องเสียงกังวานดี
ค่ะถ้ามันเป็นทองเหลืองธรรมดามันก็เสียงบ่กังวานจัง
ครับ
ผู้
ซี้
ครับ
ทะเบียนสาม
ผู้มีทุนหน่อยอยากหอยอยากแขนก็ได้เนาะ
หกสาม
จ้าได้ค่ะได้
ศรัทธา
ห้าหก
ค่ะห้อยแขนไปนำได้ค่ะ
อืม
บ่เป็นหยังค่ะร่วมบุญไปนำกันเด้อ
ห้าศูนย์
แคปหน้าจอไว้ด้วยพี่น้องเอฟ
ค่ะเด้ อนี่ค่ะ
ซี
อันนี้คือตัวอย่าง นะคะเพิ่นเอามาส่งแล้ว
ครับผม
ผู้ร่วมทำบุญนะครับ
อืม
ทุกอย่างของปู่เนาะครับ
เขา อันอันว่าน่ะขึ้นไว้เทิงขึ้น อืม ได้แล้วค่ะ อันนี้ก็คือคุณพ่อ
แคปหน้าจอไว้ด้วยพี่น้อง เอฟ ซี
คุณพ่อเรามาถวายปู่เนี่ย
มันมาถวายผู้
เสียงระฆังดังก้องดี
พิเศษ
ระฆังน้อยเขาเอิ้นระฆังน้อย <laughs> เอาไว้หอปู่ว่าซั่น อืมยามเรารำถวายเพิ่นก็จั่งอันนั้น ได้แล้วเด้อค่ะเด้อของร้านอิหยังก็มหาเฮงนี่เพิ่นฝากมาให้โสม
ร้านร่วม
ร้านรวมไทย
ละร้านรวมไทยนะคะเพิ่น
ร้านร่วมไทย
ถึงแล้วนะคะ
เคยส่งมาแล้วแต่เพิ่นมาส่งมาใหม่อีกค่ะ
จาก เกาหลีครับผม
ค่ะเพิ่นร่วมบุญนำหมู่บ้าน
อืม
อืม
แอดมินอ่านรายชื่อเพิ่นไป
แคปหน้า
อืม
แล้วค่ะ
จอไว้ด้วยพี่น้อง เอฟ ซี
ค่ะ
ที่ร้านรวมไทยนะคะแม่ครูว่ามา
ค่ะ หลายผู้หลาย
เพิ่น
ถึงแล้วแอดก็ได้
คนเนาะค่ะเนาะ
เพิ่นจะส่งมา
รับแล้วค่ะ
อืม
ให้แอดมินพร้อมก็ขอบคุณเพิ่น
อืม
ได้รับได้รับแล้วค่ะ
หลายๆนะครับเด้อ
เออแบ่งให้มหาเฮงนำเด้อซั้นเพิ่นส่ง LINE มา
ครับผม
เออเรียบร้อยบาด
ครับ แคปหน้าจอไว้ด้วยพี่น้อง เอฟ ซี
อันนี้ก็ร่วมบุญมาเนาะค่ะ เอฟ ซี เพิ่นร่วมบุญมาแม่ครูก็สิถวายมื้อนี้ไปถวายวัดป่าโนนจำปา
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็สิถวายวัดบ้านเตาไหนำเพราะว่าปู่เลาก็กำลังสร้างเลาเลาสร้างเป็นคือโรงรถนี่ล่ะแล้วก็สิติดปูกระเบื้อง
อืม
แล้วว่าเท่าใดก็ดีหมดล่ะว่าซั่นแม่ตู้แม่ออกว่าซั่นเลาว่าเท่าใดก็ดีหมดล่ะมาซอยปู่เลาว่าก็ได้เฮ็ดได้สร้างนำเลาไปซื้อระฆังนำปู่วัดบ้านเตาไหก็ได้
ครับ
บัดนี้ก็เดี๋ยววัดปู่เททองปู่เท
ค่ะ
ครับผม
ทองก็สิได้ไปทั่วถึงกันล่ะค่ะ
ค่ะ
คือแม่ครูเคยเฮ็ดเฮ็ดจั่งใดก็ได้เฮ็ดจั่งซั้นค่ะร่วมบุญไปเรื่อยๆเพราะว่าอั่นปู่สังกัจจายน์ก็ยังสิได้เฮ็ดแล้วบัดนี้แม่แม่ครูสิได้จององค์กฐินค่ะ
ค่ะ
ชุดใหญ่เลยค่ะตกไปก็หลายแสนบาทอยู่ดอกค่ะเพราะว่ามันมันเดี๋ยวนี้อิหยังมันก็แพงหมดเนาะ
ครับ
ให้ว่าผู้ใดอยากร่วมบุญก็แล้วแต่ใจใส่ศรัทธาเนาะค่ะพู้นละบ่บ่ทันแจ้งมื้อดอก
ค่ะ
เออบ่ทันฮอดง่ายดอกออกพรรษาลาพระเจ้านี่ล่ะแต่ว่าออกพรรษาใกล้ๆแล้วเดือนตุลานี่ล่ะเพิ่นว่ายี่สิบเจ็ดบ่ออกพรรษาแล้วก็แล้วแต่ปู่เนาะเพิ่นสิจัดก็สิได้อันนั้นนี่ล่ะเอาไว้ลงวัดปู่เททองนี่ล่ะค่ะเฮาก็บุร่วมกันจั่งซี้ล่ะ
ครับ
อืม
ครับ
ตามใด
ไปจั่งใด ถามปู่บ่
เสียงระฆังดังก้องพี่น้องเอิญมาทันมาเลยมาเลยเอารับเลยรับเลยขันไม่มองขันไม่มองเองพ่อแต่เมื่อนี้ทำไมมันหกเงียนจังเลยมีแต่แนวหกหก
เงิน เอฟ ซี ปู
พ่ออะไรยอมคืนมาเมื่อพอไม่ทางงามยังอร่างตาดอกไม้กะมึง
เราก็ผม
จ้าเอฟ ซี เพิ่น
ต้นกระพึกกะมึงอืมหลายสิ่งหลายอย่างนะลูกเนาะอ่ะว่ามาอะไรแดงว่ามาอืม
อัน
ข้างขวาปู่
อืมครับ
อัน
ขวาบ่
ทางขวานี่ขันของสมัยหน่อยร้อยลมนะปู
เออถามมันก็สิได้เมียน้ำขาวบ่ไหว พักแน่เนาะ ไปจะได้ลูกได้เมียน้ำขาวบ่ได้ดอก
ใส่ใส่ขันถือบ่พอ
เออใช้ขันมึงกันว่าถือคือเก่า
เนี่ย
เอา
อยู่อยู่ให้สบายหน่อยใช่
เออสบายหน่อยใช้น้ำไหนว่าถือกักยา
ใส่ตัวไหนเนาะพอบัดนี้ขันก็ได้
ใช้ถือได้นะสบายหน่อยว่าใช้หน่อย คือว่าใช้ทิพเก้าบาท
โอ้ย
เพิ่มเพิ่มอีกบ่ปู
เพิ่มอีกบ่พอ
เอามาใช้อีกทิพเก้ามาตั้งถือถือตั้ง
เอา ใส่อีกสิบเก้าบาท
เออ ตั้งทานได้ไหมตั้งทานได้ไหมใช้ให้มันถือว่า เอาใช้กาว่าเขาใช้กาว่าเขาเอามาใช้
เอามาใส่ไหมปู
เหรียญเหรียญ
ให้มันเขาทิพเก้าบาท เออ ใช้ทิพเก้าบาทตั้งถือถือห้ามยืมพอได้
บ่ให้ยืมบ่พอ
ยืมพอว่าไรไร
โอ้คือสิ
ไม่ว่าเห็นว่าว่าไม่ไผ่ไม่ ทิพเก้าว่าไม่ไผ่ไม่จับเขา นั่งเท่ารอเท่าแรงเพื่อที่ทอดได้
นี่บ่
เห็นว่าว่าท่านไม่นั่งงกยักเพียงก็ไม่หรอก
ไปกำใส่พุ่นแหล้วปู่พุ่นแล้ว
นกแก้วปากกำลังกำอยู่ปู
เออ ใช้ทิพเก้าบาทนะตั้งถือเขา
อือไก่
อันนี้มันหน่อยพอวิ่งรักเขา
ไก่อยู่ดอก
อืม
สิบ สิบ สิบสิบ
แต่ว่าทิพย์คือหาเนาะว่ามา
สิบสิบสิบ
จังไรไรจังไรก็ว่าหอดทิพเก่าจะที่ไรจะทิพทิพ
แปด
ทิพอยู่
สิบห้า
สองสามสี่
เอ้า
เอาได้ละเอา
เอาว่าใช่ป่ะ
เอาพ่อเราพ่อปูบันพ่อพ่อบันนี้
เอาว่าก็ตัวตาก็ไหม ใช่ไหม
ได้แล้วปู
เอาพอเบิ่งกัน เออจังสีจังไข่ไหมมา ดังอีกแล้วดังปั๊บอีกแล้ว
นั่นแหละกล้องไว้พ่อ
ใช่จังทีละทิพเก้าบาทมาถึกร่างเราถวายจำไว้แล้ว
โอ้สาธุสาธุพ่อ
ว่างหันใช้ว่าครบเลย ใช้หน่อยก็ทิพเก้ามันว่าคือมันว่าเขา
เออ
จังทางเราเพราะว่าให้ใช้ค่ายทิพเก้าบาท ว่าไม่ไผ่ไม่จักคนเดียวนั่งอยู่
เนี่ย
อืม
ไม่ถือได้
ไม่ได้มีแล้วปู
อีนั่งก็ก็ก็ไปเอาแต่ตัวมันว่าแมง ไปทางมาให้หนังทางตัวว่าแมง ครับแม่ ครับแม่ครับพอจะมาหาตัวหลายข่าวว่าทางนี้อีนั่งกองกอว่ารู้จีนะรู้นะไม่ต้องมาเกอหกว่าทางนี้ เออเอาเดี๋ยวพ่อสิทำเลย อันนี้มันต้นการะพึก
จ้าของ เอฟ ซี จ้าปู่
เอฟที เอฟทีปูตา
จ้า
พาหัวเราะ ช่องปูตาพาหัวเราะ
พารวยนะปู
ช่องปูตาพารวย พาลูกหลานทางไม่ดีได้พาให้ลูกหลานไม่ดูไม่กินไม่ใช่ ถือมือต่อไป ปาดที่เท่าปาดที่เท่ามาเบิ้งดอกมั้ง บางงามคักแต่ต้นกระรับคือนี่ต้นนี่งามเป็นพิเศษ
มีความหมายบ่ปู่
สงสัยจะมีรางวัลนี้
อืม
ต้นง่ายๆจังสิสงสัยจะไม่มีรางวัล เพราะแล้วพอตรวจตามันก็
ตรวจตาลูกปู
อืมไม่รางวัล
ฟึบ
ไม่รางวัล ไม่รางวัล
สิบ่ได้นับบ่ปู่บัดนี้
อันนี้กับว่าไง
<laughs>
อืม
ว่าไง
ปูสิดึงให้
อันนี้กับว่าไง อันนี้
หมุนบ่ปู่
อ๋อสงสัยอันนี้
อืม
ไม่อยากอันนี้ไม่รางวัล เอาอีนั่งกองกองเอาไป เอาไปตรวจดู
ไปตรวจดูที่เจวัน
พอว่ามันงาม
นาว
อืม
มันงามแท้
ว่า
สามตัวรถเลยเลย
อืม
อืม
สองห้าเก้านี่
อ
โอ
ห้าเก้า
ื ม
้
ทะเบียนรถใหญ่มัน
อยู่จอดอยู่
สองห้าเก้านะคะเจวัน
อืม
สองห้าเก้า
อันนี้มาไง
สองห้าเก้าได้มาแล้วค่ะ
เนาะครับเนาะ
ปูหยิบมา
สองห้าเก้า
เพราะว่ามันมีรางวัลใหญ่
มันมี
อืม
เจ็ดสองห้าเก้า
รางวัลใหญ่นะปู
เจ็ดสองห้าเก้านะครับว่า
เจ็ดสอง
อืมเจ็ดสองก็แม่นจ้ะ
อืม
เจ็ดสองห้าเก้า
มันมีรางวัลใหญ่เกตทอง
นี่นะครับปูวางไว้รางวัล
ห้า และก็เก้า จุด
อืม
อืม
ธูปตัวไหนว่ามาที่
จุดธูปที่ วัดป่าโนนจำปา
เอ๊ะ
เจ็ดสองหก
อืม
อืมมีเจ็ดสองอยู่ด้วย
แต่ว่าหกนี่มันจะบัง
นี่ละเก้าเดี๋ยวระวังหก
อ่าหกนี่บังนิดๆนะพิจารณาดู
มาหลักเบิ้งเอาเบิ้งเอาพิจารณาชอบ
พิจารณาซ่อมนะปู
อันนี้เอาเอาอันนี้เอามาถวายพ่อนะลูกเนาะ
จ้าจ้า
พอเป็นตัวแทนปูที่พระขาว เออขอบุญบารมีปูที่พระขาวพร้อมปูตา ปูบุญคุ้มปูคุ้มเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าช่องมาเป็นทักขิพยาน ว่าลูกหลานได้มีบุญมากห่วงทางทั้งพุทธศาสนา คุบนางบอกอทาว่าทางพญานาคทางหอดาวขั้นอืม ถวายกาดิงดังก้องอืม ทางวัดน้องเต่าป่านะมาบอกว่าหา
จ้า
ให้ตาเริ่มตาเริ่มแล้วถูกแล้วให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมากกิจการงานตาเริ่มก้าวหน้าทุกขภาพแข็งแรงอืม อ๋อมาคักมาไงต้นนี้มีรางวัล ต้นนี้มีรางวัลแล้วลูกอย่าลงไทยพอนะ อย่าพามาลงไทยนะ ไม่รางวัลใหญ่ไง ถามว่างวันในถึงมีรางวัลไงวะพอ
อืม
ผู้ใดที่ถือที่ไปว่า
อืม
แตงโม ซื้อไปเลยเต้
แตงโมพารวยจะถูกไหมพ่อจะถูกไหมยังไม่ถึงคิว
เอาให้ลูกบ้านอย่าพูด
สงสัยมาหาเฮงไหมพ่อ มาหาเฮงคือไหมพ่อที่แปลว่า
บุญ บุญพลาเป็นตะคือบ่ปู
เออมาหาเฮงเดี๋ยวเดี๋ยวพิจารณาก่อนยังไม่คำตอบ
ยังไม่คำตอบอีก
เออบุญพลาไม่ว่ายังไม่ถึงคิว ทักไหน มาหาเฮงรอพิจารณา
บ่แม่นบ่แม่นยิ้มแล้วเรารวยบ่ปู
ยิ้มแล้วรวยว่าหันพ่อทวงว่าที่ได้หกล้านมาได้แค่
<laughs>
ผู้ได้หกผู้ได้หกล้านโทษมา ยิ้มแล้วด้วยว่าท่านว่า คอยถือรางวัลที่หนึ่งเด้อว่าท่าน ยิ้มแล้วว่าจังมาบอกพอ ทางนางอีพอทวงที่หัวใจ แม่งไอ้นี่รางวัลที่หนึ่งของผู้อื่นมาค่ะ
ของผู้อื่น เป็นผู้รับสายซื้อ
ว่าแม่งของว่าแม่งของลูกได้พอว่าแม่งของยิ้มเราด้วยดิ
ครับ
เขาโทรมาติดสายเดียว ทางแรง
ดีใจแล้วดีใจ
เออ
เอฟ ซี อยู่ครับ
ดีใจนะ เมื่อนี้เขากลับมาแตงขันคารวะพอแล้วเด้อรางวัลที่หนึ่งพ่อได้รับแล้วนะ
ครับ
อืมอ่า พิจารณาดูรางวัลที่สาม พ่อก็ได้รับครึ่งต่อครึ่ง คักใน เออ จากน้ำใจใจจริงนะลูกนะ
ครับ
เออเป็นบุญกุศลนะลูกเด้อมากัน มาแปลงน้ำกันดีแล้วล่ะรับปากพ่อว่าจังไรก็เฮ็ดจังทันมันจังถึงได้ต่อไปเด้อลูกเด้อ
ครับ
ขั้นรับปากพ่อเลยได้แล้วเฮ็ดก็ตามคำบอก ไม่ได้อีกแล้วลูกเด้อ เออเรามาเห็นดอกไอ้พ่อน่ะเห็นดอก รูปร่างจักเป็นจังไหนก็ค่ะอืมเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
ปู่ เอฟ ซี เสี่ยเอกจ้ะ
เอ้า
ซีซีกับเจวันครับ
จ้ะ
ใจละเอ้า
โอ้ <laughs>
อย่ามันเฮียใช่พอเกือบเป็นหกใช่พอ
ครับผม
แต่ว่าเงินหกมันมาเปียกได้หรอ
อืม
ว่าเขานางแบบผ้าหก
ครับ
อันนี้เอฟทีของบักเสียเอ บักถอดแหวนที่
<laughs>
ท้ายา เอถอดแหวนที่ว่าค่ะ
<laughs>
ไม่เห็นเป็นแต่ขี้เดียดแทว่าท่านเขาว่า กับอีนางกองกอย
ครับ
เอาหันไม่ชมไม่หลับไม่ชมไม่หวานทุกคู่ทุกคนแล้วลูกเด้อพอได้รับแต่เอาเอาเอาเดี๋ยวดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรง
สาธุ
สาธุสาธุ
จ้า
วันที่หนึ่ง มีไหมพ่อเมื่อไหนมีเหมือนเดิมแต่หลายกว่าเก่า
โอ
บางหั
อืม
้
นได้หกล้านบาทนี่คือได้สิบแปดล้าน
ป้า
โอ้โฮ
โอ้สิบแปดล้านนะครับ
ว่าที่เธอคนคนนั้นมันคืออะไร อยู่ในหอเฮาว่าพอ
แม่นสวัยน้อยร้อยล่มบ่พอ
สงสัยดวงไป อยู่ในหอบริเวณนี้ ยังไม่ให้คำตอบ
โอ้
อีนั่งก็ก็ที่ได้ว่าพอ เออพอหันว่าเอกลูกกับทีหน้าอีกละเขาสิเข้ามาหูใหม่ ขั้นว่าอีนั่งนกยับแห้งขาดหลายว่ะ อีนั่งนกยับได้คิดแบบร่างคือว่าคือพอท่านถึงคิด อีนั่งหนักมาแห้งว่าไง
ลงทะเบียนไว้อยู่ปู่ลงทะเบียนไว้แล้วล่ะ
ต้องรออีกยังไม่ถึงทีปักเสียเอก ว้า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 
อืม
มาว่าจังทัน เสียเอกถอดแหวนขี้มาว่าจังทันถือว่าเหลียงอารามไปว่า
โอ้โฮ
สี่แปดบาทยังเราอยู่สงสัยแล้วเนาะบาท
ผม
เริ่มสงสัยแล้วเนาะมาหา
สิได้นอนบ่ล่ะปู่
มีมาหาเฮงกับบักเสียเอก
อืม
น่าสงสัยกว่าเพื่อน
อืม
โอ
อืม
้
กำลังจับตาดูอยู่ว่าท่านว่า
อืม
สงสัยแล้วเนาะยิ้มเราด้วยใจเย็นๆยิ้มไว้ให้หน่อย ยิ้มไว้พักกัน
ครับ
เตะแตงโมยิ้มไว้ก่อน เดี๋ยวพ่อจะผ่อนให้ทีละน้อยทีละน้อย
สาธุปู่
บักเขียนเอกมีกะ สงสัยมหาเทคนิคกะสงสัย น่าสงสัยของพวก
อืม
ถ้าเป็นผู้ร้ายกับสองคนนี่ละ ผู้น่าสงสัย
บ่น่าสงสัย
ผู้น่าสงสัยในสองคนนั่นล่ะมันจะเป็นไปจังสัน
อืม
อ้าวมือนี่ เขาเอากระดิ่งมารวมถวายมาให้แล้ว
จ้ะ
มาเลยเสียงกระดิ่งพอยี่สิบสี่ลูกถูกต้องแล้วค่ะ สมควรพิจารณาดูดิพอว่า สมควรพิจารณา เท่าที่เท่าที่แม่ว่าพอเท่า ยิบจับไปมันกับว่าหนักว่าหนาได้ไร
จ้ะ
เพราะว่ามันมีรางวัลอยู่
จ้ะ
มันไม่หลายรางวัลเขาจักว่า
จ้ะ
ได้ถ้าเอาแต่ท้ายของโตถามโตไรกัน เอาท้ายก็ได้เอาหน้าก็ได้วิละ
อืมหน้าก็มีรางวัลนะปู่
พ่ออยากได้ของโตแข็งแข็ง พ่อถือทาโค้งสุดท้ายว่าทาโค้งสุดท้าย
ลูกว่าสองตัวปู่ลูกสิเอาหกตัว
หกโตพ่อได้ว่าท่านหรอก มือนี้พ่ออาจจะได้โตนึง มืออื่นพ่ออาจจะได้โตนึง เอาของโตท้ายมันก็ไปตรงได้เหมือนกัน
จ้ะ
เอาท้องโตท้ายพ่อเอาท้องโตท้ายเบามากดีๆพ่อเบามากดีๆลูกหลานอะไรไม่อุ่นความถามพ่อเอ้ยดีตรงเลย ขั้นว่าหายว่าหนีเลยเดี๋ยว ถ้าเอาน้ำพอเลยว่า ใครวัดที่สิบหก ค่าบ้านค่ารถ งวดเด็กงวดเก่ากับว่าท่านใจอยู่ ที่แท้จังไหนพอที่แท้จังไหนถือว่าตายไปบ่ เขากับว่าไม่กินไปเช่นเขาเขากับว่าให้เช่น เขาอยากว่าไม่ตาย มันทุกข์มากงากกระดอกกระเรือ ถ้ากันชื่อยังกระดอกกระเรือ ชื่อจะว่าไม่เงินชื่อเขาชื่อหนัก ชื่อจะได้ไปเป็นมีเขาพักไง พ่อว่าว่าจะไปหาเท่งไปหาเท่ง มีจะถือว่ามีกะจะถือสักตัว โอ๊ตเอาสักตัว มันอยากได้นี่แหละพ่อมันอยากได้นี่แหละพ่อ ก็ถือไปถือกระดาษ เอ้าอันเก่ากับว่าท่านใจเขาวันนี้อันใหม่มาทบกัน ที่เฮ็ดจังไหนพ่อถึงแก้ปัญหาท้อใหญ่บอก ยากพ่อคือเก่า วันที่ที่ผมเออพ่อได้ค่าน้ำค่าไฟแล้วพอเออเขาถือว่าปวดหอนหมอไฟ ผู้รักคนตรง หมอไฟเขากะถือปเฮี้ยนกะถือว่าไม่ดูนะ ที่ได้ไปพิ้งเสาหัวคือว่ามัน
ถือใจมาหาเฮงหลายปูเศร้า
ที่ได้พิ้งเนาะเสาหัวที่ได้พิ้งเนาะเสาหัวว่าทางเขาได้
เออ
วอนปูขอหวยมาทาง
ครับผม
ว่อนไปว่อนมาพ่อกระใจอ่อนนี่ล่ะ
อืม
พ่อกันนี่เปิดลูกนี่เปิดนะ คอยเป็นคอยไปแล้วลูกเรา จะไปเอาไร ชื่อตามแห้งห้องนั่นแหละเอาตามแห้งห้องแล้วลูกเรา
ครับ
เลขท้ายของตัวพ่อจะว่ายังไง ตัดทิ้งให้ได้ไหม วันที่สิบหกไม่มีเงินค่านมลูกนะพ่อนะ
<laughs>
มาว่าเป็นตาน้ำตาตก
อืม
น้ำตาจะไม่หกหรอ
เอฟ ซี สิหนีมาอยู่นำปู่นะปู่
บ่อึดบังดูได้หรอ บ่ไม่บังดูกูน่ะเดินนั่นก็กว้างเห็นบ่
อืม
อืม
มาอยู่กับว่าดีว่าดีเราจะมาอยู่นั่งพอถ้าอยากได้ ถึงว่าขอแต่เด็กอยู่เนี่ย ว่าไรรับว่าไรนอนหรอกห้องได้ว่าเครื่องวัดวันเออพอที่นั่งสองพ่อแห้งค่ะ ยกไก่วันนั้น ก็จะยินเสียงตุงคือเก่า แล้วเนี่ยจะเสียงข้างที่นั่งของพ่อ
อืม
ตักเอ๊ะตักปวดอีหยังกระดอกกระเดียหันว่ามือกับเช่าแล้วขากับเช่าแล้ว
อืม
โอ้ มอง ข้างดูว่าเช่า
บ่เกี่ยวบ่
ตอนถึงเนี่ยบ้านพ่อกันยังว่าดูว่า ตอนที่มาพ่อให้ค่าน้ำมันเก่าทิพที่หวา เองนั่งของพ่อ ตอนที่เนี่ย เอาไปที่เกตมาแล้วกลับมาหาพ่อใหม่นะ
อืม
จำได้ปะ
<laughs>
อืม
สมองไม่ค่อยดีดอกไอ้นั่งของพ่อไม่ค่อยจำน้ำไหล สมองเลอะเลือน
อืม
ถ้าได้จะจมให้ผัวนั่นแหละความจำดีปานนั้น ไปเปลี่ยนชื่อให้เขาได้ดีผู้รักเขานั่งว่าถือไป พ่อแม่เขาตั้งว่าให้ตั้งว่าดิ ใจให้ว่าเลยว่าถือมาควาย
<laughs>
ห้องใช้ผัว ผัวกันเขาว่าเอื้อนไผ่ว่ากูเอื้อนมึงน่ะละมาควายว่า มึงถึงว่าหนึ่งเขาให้กูกินว่าอย่างนี้ กูหักอารมณ์เสียเรา กูชื่อตั้งแต่ชิบเอ๊ะเห็นว่ามันออกจากชิบเอ๊ะ มาดังแดดทั้งหนักมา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 ไปได้ เปลี่ยนหัดชื่อให้ผัว มาเป็นให้ไทย ใจเย็นๆได้ไหมจะไปหาตากัน
จะไปเขียนมาแต่ไสตัวนี้
เออ ตั้งได้ตั้งเป็นตั้ง เขียนไปว่าแม่กับเขียนลงไป คักแน่เนาะ
หาเก้า
พอเรากันเป็นการวันที่สิบหกวันที่สิบหก
กับใบเงินเฮีย
เรามีเราได้กูหันมาเจ้าเสียเอาไป
หาเก้า
เก้าเก้าเก้า
ลอตเตอรี่เขาถึงมาขายมืออื่นแต่เพราะเขาสิขี่
แต่บ่เขียนเลย
ห้าเก้า
จักรยานมาเมื่อเป็นขบวน
มันเด็กมันเป็นหา
อืมก็เป็นขบวนนั่นนะ
อืม
อิหยัง
ปู
นั่นน่ะ
เงินหนู
ที่เอาตัวได้พ่อที่ไปยึดตัวได้
นะครับ
ตัวอัน
ห้าศูนย์
ตัวอันแม่คู่ว่าเก็บคือว่าพ่อว่าท่าน
อืม
คือบ่ล่ะปู่
ห้าหก
พันแมนผู้ขาที่ไปเอาไว้มีรางวัล
ครับ
ว่าท่านเบาว่า
อืม
เอาคือว่าจังค่ะ
<laughs>
ปูที่พระเขาว่ายาวเบาดูป่ะ
อื
อืม
ม
เอ้าตาได้บ่
อ้าวว่าให้เบาจังได
อืม
เทียจังไดว่าให้เบาขอถามเลยค่ะ ให้เบาเท่าไรให้เบาเท่าไร หอระฆังรังก๊อกอ๊
เห็นตัวนี้เป็นนี่
ให้เอาหอระฆังรังก๊อกดีกว่าว่าทางละว่า
อืม
โอ้
แน่นอนกว่าบ่ปู่
อ้าวแม่ดอกว่าแม่ดอก เป็นยังคือว่าไข่เบาเนาะ
มันทันได้ฮอดมื้อปู่
ถ้ามีรางวัลใหญ่
มีคนเก็บมาไปล่ะปู่
ขณะนี้ยังไม่มี อีนั่งกองกอยยังไม่ถูก
จองไว้ก็บ่แม่นบ่ปู่
ไปดีไหมไปดีไหม อันจองไว้ว่าท่านว่า ไปเอามาไหมอันนี้ว่าท่านไหม เขาจะเอามาชมดูเขาจะเอามาชมดู ไม่เกินวันที่แปด เขาจะเอามาชมเนาะ
จ้า
เอา เอาจังทันละ
ครับ
หายไม่ถกไม่หลาไม่ถกไม่หมายชื่อปู่ทุกคนนะลูกเด้อ
สาธุ
เออแต่ว่าหัวบุญแต่ว่าหัวบุญกัน หายไม่ถกไม่ลาชื่อปู่ทุกคน หายตัวดีไม่แห้งหายสุขภาพแข็งแรงนะลูกเด้อ
ครับ
เดี๋ยวเย็นเป็นสุขเดี๋ยวเย็นเป็นสุข
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ